มาแปลเพลงที่เราชอบนะคะ คือเพลง Golden Hour by Jack นะคะ เป็นแนวเพลง Alternative นะคะสำหรับช่วงแรกของเพลง จะพูดประมาณว่าเราเป็นคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังนั่งฟังเพลงด้วยกัน และเหมือนตกหลุมรักกันอีกครั้งแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในตอนนั้นแม่ของฝ่ายชายได้โทรมาและเขาเลือกที่จะไม่รับสาย แต่ว่านั่นก็เป็นเพราะเขาไม่ตั้งเขาตั้งใจที่จะไม่รับสายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเขากำลังจดจ่ออยู่กับผู้หญิงที่เขารัก แล้วก็ไม่อาจจะแบบละสายตาจากเธอไปได้เลย เพราะว่าเธอช่างดูเปล่งประกายและแบบน่าดึงดูดมากในช่วงเวลาค่ำคืนนั้น ณเวลานั้นน่ะเธอช่างดูแบบเปล่งประกายมากซะจนเธออะทำให้เหมือนแบบเวลามันเดินช้าลงเลยนะคะสำหรับช่วงที่สองของเพลงนะคะ เขาบอกว่าเราก็แค่คู่รักคู่หนึ่ง และในตอนนั้นน่ะเขาอยากขับรถออกไปที่ไหนก็ได้สักที่ไกลๆกับคนที่เขารัก เขาอยากรู้ว่าเธอคิดเหมือนกันกับเขาหรือเปล่า คิดเหมือนกันที่ว่าในที่นี้ก็คือ เธอกับเขาอ่ะยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ไหม เขาอยากรู้ หรือว่าเขาแบบว่าคิดอยู่คนเดียว และต่อมานะคะ ในช่วงนี้ของท่อนเพลงนะคะ เขาบอกเขาได้เปรียบเธอเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับแสงอาทิตย์ เปรียบเธอเป็นเหมือนกับนางฟ้า ในยามค่ำคืนนะคะ ในช่วงเวลาตอนกลางคืนน่ะ เธอช่างดูส่องประกายมาก มากซะจนไม่อยากให้ใครหรือผู้ใดมาเห็นเธอเลย ค่ะประวัติของนักร้องนะคะ แจ็คนะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาเกิดที่สหรัฐอเมริกา เขาเป็นทั้งดาราและนักร้อง และที่สำคัญเขายังมีช่อง TikTok เป็นของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งเขาได้โพสต์เพลงของตัวเอง แล้วก็ยังมีการเล่นเพลงใน TikTok อีกด้วย ซึ่งแพลตฟอร์ม TikTok ของเขานะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า สี่จุดสาม ล้านคนเลยค่ะ